จากกรณีที่มีการนำเสนอข่าวขยะมูลฝอยกองท่วมเป็นภูเขาจนส่งผลกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่ ผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่บริเวณตำบลบ้านมะเกลืออำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นศูนย์ฝังกลบขยะมูลฝอยอย่างถูกหลักสุขาภิบาลของเทศบาลนครนครสวรรค์หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าได้รับผลกระทบจากมลพิษที่มาจากกองขยะโดยในช่วงหน้าฝนของทุกปีจะมีกลิ่นรบกวนและบางทีจะมีน้ำท่วมกองขยะมลพิษจากกองขยะได้แพร่กระจายเข้าสู่ชุมชนในบริเวณใกล้เคียงและบริเวณที่น้ำหลากไหลผ่านจนลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ล่าสุดทางจังหวัดนครสวรรค์และทางเทศบาลนครนครสวรรค์โดยนายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์พร้อมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ชี้แจงตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมชี้แจงว่าน้ำเสียในบ่อขยะทางเทศบาลได้ทำการบำบัดก่อนแล้วและน้ำไม่สามารถล้นไปได้เนื่องจากทางบ่อขยะได้ทำการบำบัดน้ำและมีการจัดการที่ดีแต่เนื่องจากช่วงนี้เป็นหน้าฝนทำให้ขยะมีกลิ่นเนื่องจากมีขยะจำนวนมากและอยู่ในช่วงของขั้นตอนการก่อสร้างเตาเผาขยะคาดว่าจะแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้อย่างแน่นอนแต่ต้องให้เวลาในการก่อสร้างและยังมีหลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบและแก้ไขในเบื้องต้นแล้ว สำหรับศูนย์ฝังกลบขยะมูลฝอยอย่างถูกหลักสุขาภิบาลของเทศบาลนครนครสวรรค์บ่อขยะดังกล่าวตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ สองร้อยหกสิบหก ไร่รอบล้อมไปด้วยไร่นาและบ้านเรือนบางส่วนบริเวณด้านหน้ามีป้ายระบุว่าศูนย์กำจัดมูลฝอยเทศบาลนครนครสวรรค์โรงงานกำจัดมูลฝอยเป็นเชื้อเพลิงพลังงานและหากชาวบ้านในพื้นที่ได้รับผลกระทบขอให้เข้ามาแจ้งทางเทศบาลนครนครสวรรค์ได้ตลอดเวลาเพื่อร่วมกันหาทางออกและแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ออกไปคือภาพข่าวที่เป็นน้ำที่อยู่ด้านในที่ซึ่งไม่สามารถออกไปได้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ฮะน้ำอยู่ด้านในออกไปไม่ได้อยู่แล้วในส่วนนี้
ค่ะ วันนี้อยากจะให้ท่านพูดถึงความมั่นใจที่จะให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเทศบาลนครนครสวรรค์สักนิดหนึ่งค่ะว่าการดูแลของทางเทศบาลมีการจัดการอย่างเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยนะคะ
คืออย่างนี้ฮะขณะนี้เนี่ยหลายๆอบทเนี่ยที่มาทิ้งกับเราเนี่ย ปกติแล้วแต่ขยะเราประมาณสองร้อยตันต่อวันเนาะแต่เดี๋ยวนี้ปริมาณตั้งแต่ปีปีนี้มากขึ้นมาถึงสองร้อยเจ็ดสิบตันต่อวันเลย นะครับในส่วนนี้ห้าสิบเจ็ดอบทที่มาทิ้งกับเราอยู่ แล้วเราก็ดำเนินการเรื่องของฝังกลบ นะครับ เอ่อเมื่อปีหกสามเนี่ยเราก็เซ็นสัญญาที่จะทำระบบ อาร์ ดี เอฟ คือการคัดแยกแล้วก็เอามาเป็นพลังงานเชื้อเพลิงเพื่อที่จะมาเผาเป็นพลังงานไฟฟ้าต่อเนื่องอยู่ ในขณะนี้บริษัทเนี่ยเขาก็มาถมดินแล้วก็มาตอกเข็มเพื่อที่จะสร้างโรงงานก็คาดว่าโรงงานเนี่ยเสร็จสิ้นปีนี้นะครับแล้วเครื่องจักรก็จะมาลงประมาณเดือนเมษาปีหน้านะครับ แล้วก็จะทำการเริ่มเดินระบบเนี่ยประมาณพฤษภานะครับในส่วนนี้ ก็เร่งดำเนินการให้อยู่ฮะเพื่อที่จะเอาขยะทั้งเก่าและขยะใหม่เนี่ยนะครับซึ่งมันเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมาดำเนินการคัดแยกก็ทำเป็นพลังงานเชื้อเพลิงต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับในส่วนนี้ ส่วนเรื่องเรื่องกินเรื่องอะไรเนี่ยผมคิดว่าขณะนี้เองเนี่ยมันหน้าฝนก็จะมีปัญหานิดนึงแต่เราก็ดำเนินการให้เราเจ้าหน้าที่เราเนี่ย เอา อี เอ็ม มานะครับมาฉีดสเปรย์นะครับเพื่อที่จะดับกลิ่นนะครับในในส่วนนี้ เพราะการกำจัดขยะตอนนี้มันหน้าฝนมันก็เลยปัญหาที่รถที่จะขึ้นไปอย่างต่างๆเนี่ย ก็เอ่อเลยความเริ่มเร็วที่จะฝังกบอะไรมันก็ล่าช้าไปหน่อยนึงเพราะว่าพยายามที่จะแก้แก้ให้ได้นะฮะภายในเดือนนี้ให้ได้ในส่วนนี้ทั้งหมดนะฮะในส่วน
ค่ะ ที่เห็นขยะกองอยู่บริเวณด้านหน้านั่นคือ เราไม่สามารถขนขึ้นมาทิ้งในในที่ปกติได้ใช่ไหมคะ
เอ่อครับมันมีปัญหาเรื่องรถมันไม่สามารถขึ้นมาเราก็เลยต้องเอาไว้ข้างล่างก่อนแล้วถึงจะตัก ตักขึ้นมาใช้รถของเราเองขนขึ้นมาในในใช้รถดำขนขึ้นมาเพื่อมาฝังกบในส่วนนี้
ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นหากพี่น้องประชาชนมีความไม่สบายใจตรงนี้เรามีหน่วยงานประสานตรงให้ให้ประชาชนได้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 นำเสนอได้ไหมคะ
ก็ก็ได้สามารถที่จะมา ร้องเรียนที่เทศบาลได้เลยนะครับในส่วนนี้ถ้ามีปัญหาอะไรตรงนี้เราก็พยายามที่จะรีบเข้าไปแก้ไขเลยฮะทั้งทางอบตนะฮะบ้านมะเกลือเขาก็กับเราเนี่ยก็ก็จะแจ้งมาตลอดเวลาถ้ามีปัญหาอะไรเขาจะแจ้งมาที่เทศบาลเรา
ค่ะ ก็หมายความว่าณปัจจุบันนี้เราไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยที่จะส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณด้านด้านรอบนอกเลยนะคะ
ครับไม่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 น่ามีปัญหาอะไรเลยนะครับในส่วนนี้แล้วก็เราก็พยายามเร่งตามแผนที่เราดำเนินการไว้ ครับ อาร์ ดี เอฟ เนี่ยมันจะช้าไปมากหน่อยนึงเพราะว่าเรื่องโควิดนะครับเพราะว่าการประสานงานระหว่างต่างประเทศเนี่ยที่เครื่องจักรที่ที่เราเอามาจากฟินแลนด์เนี่ยที่จะมาลงเนี่ยมันก็มีปัญหาล่าช้าไปแต่ก็จะเร่งให้ทำเสร็จภายใน ปีหน้าให้เรียบร้อยให้หมดเลยครับ
ค่ะ ท้ายสุดนี้ค่ะ ขอให้เป็นข้อฝากไปยังประชาชนสักนิดหนึ่งค่ะ
ก็ก็เรียนพี่น้องประชาชนนะฮะถ้า มีปัญหาเรื่องอะไร มาบอกเราได้เลยที่เทศบาลนครนครสวรรค์ในขณะนี้ทางท่านสสจจังหวัดนะครับทางสาธารณสุขทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้เข้ามาร่วมกันนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้มันสามารถที่จะไม่มีข้อร้องเรียนต่างๆในอนาคตข้างหน้าครับ